สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับจ่าอ๊อฟศิลานะครับ ก็มาส่งมอบนะครับรถสวยๆอีกหนึ่งลำนะครับ ลูกค้าเดินทางมาจบเงินสดได้นี่พูดไหมพูดอ่ะนะครับ ถือเงินสดๆมาจ่ายกันเลยนะ ลูกค้าแฟนเพจของเรานะครับ มารับรถตัวสวยๆไปเนี่ยคันนี้นะครับน่ารักมาก เดินทางมาจากเชียงรายพุ่นนี่เนี่ยนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเรานะ เดินทางมาจากเชียงรายนะ มาจบเงินสดนะครับ มารับตัวรถสวยๆไปคันนี้ก็คือ Isuzu D-Max นะครับ ตัว All New นะ เครื่องยนต์ 1.9 ปี 2020 นะครับ เดิมสวยกิ๊บเลยคันนี้ นี่ออกเดินทางไปแล้วครับ ขอบคุณมากครับ เดินทางปลอดภัยครับ โชคหมานโชคหมานเด้อ นี่ไปแล้วนะครับ ลูกค้าแฟนเพจเรารับรถสวยๆไปนะครับเนี่ย เดิมกิ๊บเดิมยันเงาคันนี้นะ ได้ล้อแม็กสวยนะครับเนี่ย ถือเงินสดๆมาจากเชียงรายด้วยนี่พูดไหมเบิ่งเอาด้วยนี่พูดนะครับ <laughs> ลูกค้าของเราแต่ละคนน่ารักจริงนี่ไปแล้วนะครับนะเดินทางออกไปแล้วดากแมบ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 ไปแล้วป้วนอ่ะป้าโทอุ้ยงามคักนะครับ <laughs> นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับ ใครนะครับที่ต้องการนะครับรถยนต์มือสองนะครับ คุณภาพดีราคาถูกนะครับ ติดต่อมาได้เลยนะที่จ่าอ๊อฟศิลานะครับ ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยนะ 095-669-8777 นะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ 095-669-8777 นะครับ จ่าอ๊อฟศิลามีรถสวยๆ คุณภาพดีที่สำคัญราคาถูกนะครับ ไว้รอทุกท่านอยู่ครับ ขอบคุณมากครับ